สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่วิดีโอคอร์ส Facebook Marketing นะครับในวิดีโอ EP ที่ 1 นะครับหรือถ้าใช้ชื่อภาษาไทยก็เรียกว่าการทำการตลาดบน Facebook ละกันนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับวิดีโอชุดนี้เนี่ยผมจะทำเป็น EP หลายๆ EP ออกมานะครับเป็นวิดีโอคอร์สเลยแล้วกันนะครับเป็นคอร์ส part ที่ 1 part ที่ 2 part ที่ 3 ไปนะครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะฮะเรียกร้องเข้ามาเยอะมากเลยเรื่องของการทำการตลาดบน Facebook จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมเองก็เคยทำคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook Marketing เนี่ยออกไปพอสมควรละนะฮะแต่ว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็นวิดีโอชุดล่าสุดที่อัปเดตเนื้อหาล่าสุดตั้งแต่พื้นฐานการทำการตลาดบน Facebook นะครับไปจนถึงเรื่องระดับ Advanced เรื่องเทคนิคการลงโฆษณาเรื่องของการจัดการแฟนเพจหรือเทคนิคต่างๆในการทำการตลาดบน Facebook นั่นเองนะครับ แต่ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาดู EP ที่ 1 แล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย น้ำมันเยอะไปหรือเปล่าทำไมไม่ไปเข้าเนื้อเลยลงภาคปฏิบัติเลยได้ไหมผมแนะนำให้กดปิดวิดีโอนี้ไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยจะไล่ตั้งแต่พื้นฐานจริงๆเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมาเรียนกับผมเนี่ยแต่ละคนพื้นฐานมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเป็นมาแล้วบางคนอาจจะไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย EP ที่ 1 นี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Facebook กันก่อนนะครับแล้วทำไมถึงต้องทำการตลาดบน Facebook Facebook มีข้อดีอะไรบ้างช่องทางการทำตลาดบน Facebook เนี่ยมีอะไรบ้างสถิติของ Facebook คืออะไรพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าหรือผู้บริโภคของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันจะอยู่ใน EP นี้ทั้งหมดเลย EP นี้เนี่ยถ้าเกิดคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับหลักสถิติเนี่ยผมว่ามันจะมีประโยชน์มากๆเลยเพราะผมรวมข้อมูลล่าสุดนะครับในปี 2016 ทั้งหมดมาไว้ในวิดีโอนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยเนี่ยผมอยากจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูเกี่ยวเรื่องของสถิติผู้ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กในประเทศไทยก่อนนะครับหรือว่าผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยก่อนถามว่าทำไมนะครับทำไม why เนี่ยทำไมถึงต้องมาทำการตลาดบนโลกออนไลน์ จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆที่ค้าขายบนโลกออนไลน์ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าทำไมอย่างแรกเลยคือต้นทุนมันต่ำมากนะครับอย่างที่2คือโลกมันเปลี่ยนเร็วนะครับผมบอกได้เลยว่าใครเองที่ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยคุณจะถูกอนาคตกลืนกินนะครับปัจจุบันนี้มันเป็นโลกยุค 4.0 แล้ว 4.0 คืออะไรเพื่อนๆหลายคนไม่เข้าใจผมไล่มาตั้งแต่ 1.0 แล้วกัน 1.0 เนี่ยเขาเรียกว่ายุคอุตสาหกรรมนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ช่วงนั้นเนี่ยมนุษย์ผลิตสินค้าอะไรออกมาได้ออกมาเนี่ยก็ขายได้หมดเลยยุค 2.0 ก็คือยุคที่เริ่มคำนึงถึงลูกค้าเป็นหลักนะครับแล้วก็ยุค 3.0 คือเริ่มคำนึงถึงคุณค่าของสินค้าเป็นหลักนะครับมนุษย์จะตัดสินใจซื้อก็ต่อเมื่อสินค้าชิ้นนั้นเนี่ยมีคุณค่ามากพอกับตัวเขาเองนะครับยุค 3.0 และปัจจุบันเนี่ยเข้ามาในยุค 4.0 แล้ว 4.0 คือยุคที่ ที่เขาบอกว่า anywhere anytime นะครับ anything คือได้ทุกที่ทุกเวลาทุกความคิดเลย ต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็น omni channel ก็คือทุกๆช่องทางเนี่ยมารวมอยู่ที่เดียวกันนะครับ ทุกอย่างมันจะเขาเรียกอะไรเชื่อมโยงหากันหมดเลยนะครับ คราวนี้มาดูสถิตินิดหนึ่งเขาบอกว่า นะครับประเทศไทยเนี่ยมีประชากรณปัจจุบันเนี่ยประมาณ 68 ล้านคน จริงๆเราก็ตีเฉลี่ยกันอยู่ประมาณสัก 65 ล้านแล้วกันอัพขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันคงจะไม่ได้เป๊ะตลอดนะฮะ แต่มีคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ Active Internet User เนี่ยถึง 38 ล้านคน ถ้าให้เปรียบเทียบก็แสดงว่าณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณครึ่งประเทศ แต่ในมุมผมอะผมบอกได้เลยว่า มากกว่านั้นนะครับผมเชื่อว่าน่าจะประมาณสัก 40 ถึง 50 ล้านคนโดยประมาณนะฮะ อาจจะมีสัก10 กว่าล้านคนที่อาจจะแบบใช้อินเทอร์เน็ตไม่เป็น เพราะณปัจจุบันผมเชื่อเลยว่าด้วยความที่มันมีมือถือเนี่ยมันเป็น 3G 4G หมดแล้วนะครับต่อให้คุณไม่ต้องแบบเปิดคอมเป็นคุณก็สามารถเล่นเน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็ Active Social Media User เนี่ยหมายความว่ามีคนไทยที่มี user ของ Social Media ต่างๆเนี่ยก็ประมาณ 38 ล้านคนเหมือนกันนะครับแล้วก็มี Mobile Connect คือหมายความว่าทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเนี่ย สูงถึง 82 ล้านเครื่องนะครับ ทำไมมันถึงสูงมากกว่าประชากรของประเทศไทย เพราะว่า 1 คนอาจจะมี 2 เครื่องก็ได้ ถูกไม่ถูกนะครับ 1 คนอาจจะใช้ 2 ซิม 3 ซิมก็แล้วแต่นะครับ แต่นี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยครับ แสดงว่าเฮ้ยตลาดของเราใหญ่มากๆ สมัยก่อนนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จด้านการค้าขายคือคุณจะต้องมีเงินเยอะๆ แล้วคุณจะต้องไปลงโฆษณาทางทีวีถูกไหมครับ แต่ณปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเจ้าเล็กสามารถสู้เจ้าใหญ่ได้แล้วด้วยอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับนะครับ แล้วก็มี 34 ล้านนะครับที่ Active เป็นแบบ Social Network โดยใช้ผ่าน mobile ก็ครึ่งๆเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสถิติล่าสุดเลยนะครับปี 2016 นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสถิติผู้ใช้งาน Social Network ผ่าน device ต่างๆนะครับ digital device นะครับที่คนใช้มากที่สุดนะครับก็คือ โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับ mobile phone เนี่ย mobile phone ไม่ว่าจะเป็นธรรมดาหรือไม่ธรรมดาอันนี้รวมทั้งหมดนะครับ 96% แต่ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยสูงถึง 64% ลดลงมาคือคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป หมายความว่าณปัจจุบันเริ่มจะหมดยุคของคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปไปเรื่อยๆ คือผมกำลังจะบอกว่าหลังจากเนี้ยอีก 3-5 ปี คนที่ซื้อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือคนที่ ใช้โน้ตบุ๊กหรืออะไร มันจะกลายเป็นคนเฉพาะกลุ่มจริงๆอะครับ ต่อไป ต้องบอกว่ามือถือเนี่ยมันเป็นได้ทุกอย่าง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่ามันจะเป็นได้มากกว่านี้อีก นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าวงการของสมาร์ทโฟนมันปฏิวัติเทคโนโลยีทั้งโลกไปเลยนะครับ แล้วก็ tablet device 11% นะครับแล้วก็ พวกทีวีสมาร์ททีวีเนี่ย 2% สถิติอย่างอื่นก็อย่างเช่นระยะเวลาในการใช้งานแล้วกันระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยคนที่เปิดคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปเนี่ยก็ยังมากกว่ามือถือเพราะว่าถามว่าทำไมสถิติตรงนี้ถึงมากกว่า ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นจากการที่บางคนเนี่ยเขาเปิดเดสก์ท็อปกันอยู่ทั้งวันอยู่แล้วเปิดทิ้งไว้ run งานทิ้งไว้อะไรทิ้งไว้หรือบางคนทำงานออฟฟิศเปิด on เอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งมันจะมากกว่าคนที่ใช้มือถือเพราะมือถือเนี่ยเราเปิดเปิดปิดปิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เดสก์ท็อปประมาณเกือบ5ชั่วโมงใช้มือถือประมาณเกือบ4ชั่วโมง นะครับแล้วก็เราเองก็พูดคุยกันในวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบ3ชั่วโมงครับ2ชั่วโมง52นาที เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมาก ถ้าเราสามารถทำการตลาดได้ตรงจุดนะครับได้เจาะกลุ่มว่าเฮ้ยกลุ่มลูกค้าของเราคือใครเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตลาดคุณมหาศาลแน่นอนนะครับ ช่วงอายุบ้างล่ะช่วงอายุสำหรับคนที่ใช้ Facebook อันนี้จะเป็น Facebook User Profile นะครับ เขาบอกว่าในประเทศไทยมีคนใช้งาน Facebook โดยประมาณเนี่ย38ล้านนะครับ total ดูได้เลยนะครับในตารางสีส้มๆนะฮะ38ล้าน user นะครับเป็นผู้ชายครึ่งหนึ่งผู้หญิงครึ่งหนึ่งแต่อายุโดยเฉลี่ยประมาณ 20-29 เนี่ย สูงถึง 19% นะครับ 13-19 ประมาณ 11% แต่ในอนาคตหลังจากนี้อีก5ปีนะครับ วัยที่จะมีเยอะมากๆใน Facebook ผมเชื่อว่าจะเป็นวัยสูงอายุกับวัยทำงานเพราะปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าหลักตามหลักการตลาดตอนนี้เราเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมที่ไล่มาตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงานแล้วก็วัยสูงอายุแต่ตอนนี้เราเป็นสามเหลี่ยมข้าวหลามตัดครับก็คือมีวัยทำงานมากกว่าทุกวัยไม่ว่าจะวัยเด็กหรือวัยสูงอายุผ่านหลังจากนี้ไป10ปีเนี่ยคนที่เป็นวัยทำงานก็จะแก่ตัวลงเพราะฉะนั้นสินค้าที่จะดีในอีก10ปีข้างหน้าจะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับพวก healthy พวกบำรุงร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้ารวมวัยเด็กวัยรุ่นด้วยวัยทำงานด้วยเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนวัยทำงานเองก็อยากลดอายุลงมาใช้สินค้าวัยรุ่นเหมือนกันนะครับคุณก็ดูได้เลยนะครับตีตารางตั้งแต่13ถึง39เนี่ยถ้ารวมๆกันแล้วเนี่ยผมว่าประมาณสัก 41% โดยประมาณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่คิดว่าจะขายสินค้าบนโลกออนไลน์บน Facebook หรือว่าจะทำการตลาดบน Facebook เนี่ยสินค้าคุณควรจะเหมาะกับวัยที่อยู่ในช่วง13ถึง40นะครับจะมีกลุ่มลูกค้าเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยนะครับที่ใช้งาน Facebook เยอะมากนะฮะ สถิติผู้ใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กในประเทศไทยอ่ะเมื่อกี้38ล้าน user profile นะครับแต่มาดูสถิติอีกสถิติหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า อยู่ที่41ล้านอันนี้เป็นของเดือนพฤษภาคมนะครับต้องบอกก่อนว่าสถิติอันนี้เนี่ยมันเป็นของเดือนมกรานะครับมกราคือ January นั่นเอง ซึ่งแค่ไม่กี่เดือนผ่านมานะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยจาก38ล้านขึ้นมาเป็น41ล้าน user และผมเชื่อว่าในอนาคตจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีแฟนเพจสูงถึง 700,000 แฟนเพจนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ ขายสินค้าผ่านแฟนเพจเนี่ยต้องบอกว่าการแข่งขันก็จะสูงขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่า คนเองมันเหมือนจะพูดง่ายๆ Facebook เหมือนกรุงเทพอ่ะเหมือนคนย้ายกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆมันก็ต้องแข่งขันกันมากขึ้นนะครับอัตราการเติบโตของ Facebook อยู่ที่ 17% นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก Twitter Instagram แล้วก็ Line นั่นเองแต่ว่าผมตีไว้2ตลาดก็คือ Facebook กับ Line นะฮะแต่ Instagram เนี่ยไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Instagram ก็เป็นเครือเดียวกับ Facebook อยู่แล้วเวลาเราลงโฆษณาเราจะสามารถให้โฆษณาเราไปโชว์ใน Instagram ได้นะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคกันบ้างอ่ะเมื่อกี้นี้เราพูดถึงเรื่องของสถิติต่างๆกันไปแล้วทำไมถึงต้องทำการตลาดบน Facebook ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้คำตอบไปแล้วว่าทำไมเพราะว่าโอ้โหปลามันเยอะมากมีคนที่ใช้งาน Facebook เยอะมากๆเลยในประเทศไทยแล้วก็ ผมเชื่อว่าสินค้าที่เราจะขายเนี่ยมันก็น่าจะตรงกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วนะครับคราวนี้เขาบอกว่าคนไทยนะครับ ติดอันดับ top ในเอเชียที่ยอมรับว่าเสพติดอินเทอร์เน็ตนะครับประเทศไทยเนี่ยเสพติดอินเทอร์เน็ตถึง 78% นะครับ คือเราใช้อินเทอร์เน็ตสูงเนี่ย5ชั่วโมงครับต่อวัน รองลงมาก็เป็นสิงคโปร์เป็นมาเลเซียเป็นอินโดนีเซียซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับคนไทย แล้ว Gen Z เนี่ย Gen Z คือ Gen ที่ต่อจาก Gen Y นั่นเองก็จะเป็น Gen รุ่นลูกๆเราแล้วรุ่นเด็กๆเราแล้วถ้านึกไม่ออกก็ลองนึกถึงลูกๆหลานๆเรานะปัจจุบันเนี่ยผมว่าเด็กตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้เล่น Facebook เป็นเล่นแท็บเล็ตเป็นเล่นสมาร์ทโฟนเป็นกันเกือบหมดแล้วนะครับแล้วผมจะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมพวกเด็กตัวเล็กๆมันชอบแบบ ไปดูพวก channel การ์ตูน channel cast เกมโอ้โหต่อไปเนี่ยผมว่าตลาดเด็กก็จะเป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่ใหญ่มากๆนะครับในอนาคตเหมือนกัน เขาบอกว่า Gen Z เนี่ยนะครับใช้อินเทอร์เน็ตสูงขึ้นนะครับเกือบ6ชั่วโมงต่อวันนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ยอดนิยมก็ยังคงเป็นสมาร์ทโฟนรองลงมาก็เป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นคอมพิวเตอร์พกพา สถานที่ส่วนใหญ่ที่ใช้เล่นก็จะเป็นบ้านเป็นสถานศึกษานะครับแล้วก็เป็น ที่สาธารณะแต่บ้านเนี่ยสูงถึง 92% แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บนโซเชียลเน็ตเวิร์กถึง 95.8% นะครับรองลงมาก็จะเป็น YouTube นะครับแล้วก็รองลงมาก็จะดูทีวีซึ่ง ถ้า เทียบกับสมัยก่อนเนี่ย ตอนเราเป็นเด็กจำได้ไหมครับตอนเราเป็นเด็กเนี่ยส่วนใหญ่มันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไง มันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็ ดูทีวีดูการ์ตูนกันแต่ณปัจจุบันเดี๋ยวนี้เด็กไม่ค่อยดูทีวีไม่ค่อยดูการ์ตูนกันผ่านทางทีวีละเดี๋ยวนี้ไปดูกันผ่าน YouTube ไปดูกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กละนะครับพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนครับสินค้านะครับหรือบริการทางออนไลน์ยอดฮิตนะครับของ gen ต่างๆเนี่ยอันนี้เขาก็แบ่งออกมาให้ตั้งแต่ Gen Z Gen Y Gen X แล้วก็ยุค Baby Boom นะครับ Gen Z ก็จะเป็นพวกเด็กๆนั่นเองนะครับแล้วก็ Gen Y ก็จะเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วก็ Gen X ก็จะเป็นวัยทำงานแล้วก็ Baby Boom ก็จะเป็นวัยสูงอายุนะครับพวกเด็กๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาบอกสินค้าที่ เด็กนะครับซื้อมากที่สุดเลยนะครับโดยใช้บริการทางออนไลน์เนี่ยก็คือสินค้าแฟชั่นครับรองลงมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ IT แล้วก็3เป็นพวกสินค้าประเภทการดาวน์โหลดพวกดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดอะไรแฟชั่นเนี่ยถ้าให้ผมนึกก็น่าจะเป็นพวกไอ้กินแล้วขาวมั้งกินแล้วสวยกินแล้วอึมพวกเนี้ยเดี๋ยวนี้เด็กเด็กชอบมากเลยนะครับอยากจะสวยเร็วอยากจะโตเพราะผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงไงคุณจะไปปกปิดลูกคุณไม่ได้แล้วสมัยก่อนเนี่ยเราไปสอนลูกแล้วว่าให้เขาเรียกอะไรอะรักษาเนื้อรักษาตัวนะลูกอะไรเรื่องบางเรื่องอย่าเพิ่งไปรีบทำเพราะอะไรสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไงเด็กก็ไม่เกิดการเลียนแบบแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโหเน็ตไอดอลเยอะมากถูกไหมครับเด็กก็เกิดการเลียนแบบพอเกิดการเลียนแบบทำไงครับก็ต้องอยากสวยอยากงามสินค้าที่ผลิตออกมาตอนนี้ก็ต้องผลิตออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของเด็กๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็พวก Gen Y Gen Y ก็คล้ายๆกันก็คืออันดับ1แฟชั่นอันดับ2ก็จะเป็นพวกสุขภาพความงามแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น IT Gen X ก็จะเป็นพวกการท่องเที่ยวและนี่วัยทำงานก็จะหาพวกทริปท่องเที่ยวอะไรแล้วก็จะเป็นแฟชั่นอันดับ2อุปกรณ์ IT อันดับ3ส่วน Baby Boom ก็ท่องเที่ยวอุปกรณ์ IT แล้วก็ของใช้ภายในบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็พฤติกรรมการบริโภคนะครับต่อมาก็คือเขาบอกว่า19%ของผู้ที่เคยซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยเปรียบเทียบตามปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจนะครับอันนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจในการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์นะครับ 51.2% คือการนำเสนอข้อมูลสินค้าบริการบนเว็บไซต์เนี่ยคนยังให้รับดังบอกว่าคนยังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงถึงเกือบ 52% เลยรองลงมาก็คือพวกรูปภาพของสินค้าที่ชัดเจนจนทำให้น่าสนใจเฮ้ยผมว่าสไลด์นี้มันน่าสนใจมากเลยนะสำหรับคนที่กำลังค้าขายบนโลกออนไลน์เนี่ยเราจะได้รู้ไงว่าปัจจัยจริงๆแล้วเนี่ยที่เราขายของได้หรือไม่ได้ปัจจัยมันมาจากอะไรบ้าง นะครับคนตัดสินใจซื้อเพราะอะไร นะครับแล้วก็3ก็คือพวกสินค้าบริการนั้นเนี่ยมีราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ปัจจัยแรกคือเนื้อหาปัจจัยที่2คือรูปภาพอันนี้ผมสรุปให้เลยนะปัจจัยที่3คือราคาครับ ปัจจัยที่4คือการประหยัดเวลาคือพูดง่ายๆคือความสะดวกสบายนั่นเองปัจจัยที่5คือ โปรโมชั่นนะครับแล้วก็ปัจจัยที่6ก็คือเว็บไซต์เนี่ยนะครับค้นหาสินค้าได้ง่ายคือพูดง่ายๆออกแบบเว็บไซต์เนี่ยให้เข้าใจได้ง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนลดจำนวนขั้นตอนในการสั่งซื้อนะครับส่วนปัจจัยอื่นเดี๋ยวลองดูตามสไลด์นี้แล้วกันแต่ผมตีออกมาเนี่ย 5-6 ปัจจัยเนี่ยนะครับก็ตามนี้เลยสำหรับใครที่กำลังค้าขายโดยบนโลกออนไลน์ลองไปปรับเปลี่ยนตามนี้ดูนะครับผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์มากๆเลย พฤติกรรมของผู้บริโภคต่อมานะครับเขาบอกว่าเป็น18%ของผู้บริโภคที่เคยซื้อสินค้าหรือบริการทางออนไลน์เนี่ยจำแนกเป็นมูลค่าในการซื้อ สินค้าแฟชั่นนะครับก็ยังคงมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมบอกได้เลยว่าสินค้าแฟชั่นเป็นสินค้าที่ขายง่ายมากๆเลยบนโลกออนไลน์เราจะเห็นกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากางเกงนะครับ เยอะมากนะครับ โดยราคาไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็คือสูงถึง 45% 1,001 ถึง 2,000 ประมาณ 21.8 แสดงว่าราคามีผลมากๆเลยนะถ้าจะขายสินค้าแฟชั่นบนโลกออนไลน์เพราะว่าในมุมผมเนี่ยคนเขาไม่สามารถจับเนื้อสินค้าได้ไม่สามารถไปสัมผัสได้เขาไม่รู้หรอกว่าคุณภาพมันดีหรือไม่ดีแต่ถ้ารูปถ่ายออกมาสวยเนี่ยและราคาถูกผมเชื่อเลยว่าคนเนี่ยยังไงก็ตัดสินใจซื้อ รองลงมาก็จะเป็นพวกอัญมณีเครื่องประดับนะครับไม่เกิน 1,000 บาทเนี่ยอยู่ที่ 57.0% นะครับก็สูงมากๆเหมือนกันสูงกว่าแฟชั่นอีก ข้อมูลนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเฮ้ย เราเริ่มเจอตลาดอีกช่องหนึ่งละนะครับบางคนเนี่ยก็จะมานั่งดูแต่เรื่องแฟชั่นอย่างเดียวแต่ยังไม่เคยไปดูเครื่องประดับเลยเครื่องประดับที่ค้าขายกันบนโลกออนไลน์ที่ผมเห็นนะก็อย่างเช่นพวก นาฬิกาแหวนอะไรประมาณนี้สร้อยนะครับ ก็พอเห็นประปรายแต่ยังมีคนขายน้อยอยู่ นะครับแล้วก็จะเป็นพวกสินค้าสุขภาพและความงามนะครับ 35.6 ของใช้ภายในบ้านก็อยู่ประมาณ35อุปกรณ์ไอทีอยู่ประมาณ35แสดงว่าที่มา top เลยเนี่ยก็จะเป็นแฟชั่นกับพวกอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับนั่นเองนะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคต่อมาก็คือจำนวนครั้งเฉลี่ยในการซื้อสินค้านะครับในรอบ6เดือนอันนี้เป็นข้อมูลจากกระทรวง ICT นะครับอันนี้เป็นข้อมูลตั้งแต่5สิงหาปี58นะครับ ก็คือผมหามาล่าสุดได้เท่านี้นะครับเขาบอกว่าคนที่ซื้อสินค้าในรอบ6เดือนเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วสินค้าบริการที่เขาสนใจซื้อมากที่สุดก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยอาจจะเป็นพวกคอร์สเรื่องการพัฒนาตนเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสูงถึง 6.2 ครั้งนะครับในรอบ6เดือนคือเฉลี่ยได้เลยเดือนละครั้งอะนะครับแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ e-book อะไรที่สั่งซื้อกันทางออนไลน์เนี่ย 5.7 ครั้งเลยแฟชั่น 3.1 ครั้งนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นการท่องเที่ยวความบันเทิงนะครับ ลดหลั่นกันลงมา โอเคเนาะแสดงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนเนี่ยมีเงินมากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คนเนี่ย มีผลกำไรมากขึ้นเฮ้ยคนยอมจ่ายวะ ยอมจ่ายเพื่อ เขาเรียกอะไรอะลงทุนปะหรือหาความรู้หรือลงทุนเพื่อสร้างผลกำไรแสดงว่าต่อไปสินค้าอะไรที่เกี่ยวเรื่องของการเงินและการลงทุนเนี่ย คนจะมีโอกาสควักเงินในกระเป๋าจ่ายมากกว่านะครับ และสุดท้ายนะครับของเนื้อหาก็คือคนเนี่ยตัดสินใจเข้าเว็บ e-commerce เพราะอะไรนะครับ เฮ้ยทำไมเวลาเราสร้างเว็บทำไมคนไม่เข้ามาซื้อของในเว็บเราผมว่าสไลด์นี้น่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนได้ดีเลย เขาบอกว่า 58.2% นะครับตัดสินใจซื้อหรือว่าตัดสินใจเข้ามาในเว็บ e-commerce เพราะ1ครับได้ข้อมูลที่ได้จากการรีวิวหรือความคิดเห็นของผู้ที่เคยใช้สินค้าพูดง่ายๆอาจจะแบบ search ข้อมูลสินค้าใน Google แล้วก็ไปเจอรีวิวไปเจออะไรก็ตามมาจนเจอนะครับเจอเว็บจนได้แล้วก็มาสั่งซื้อ 50.2% คือเจอจากโฆษณาพวกโฆษณา Facebook โฆษณาอะไรต่างๆแล้วก็ซื้อ 34 นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือได้รับคำแนะนำจากเพื่อนว่าดีหรือมีการบอกต่อกันมาเขาเรียกว่า word of mouth นั่นเองแสดงว่าที่ผมเห็น top 1กับ top 2นะครับแสดงว่าการลงโฆษณาเนี่ยมีผลอย่างมากเลยสูงถึง 50.2% นะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในคอร์สนี้ด้วยเรื่องของการลงโฆษณา Facebook แล้วก็เรื่องของรีวิวเนี่ยสูงถึง 58.2% นะครับ ของถ้ามันใช้ดีเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายังไงคนก็ซื้อนะครับ อ่ะโอเคนะครับเราจบเรื่องของสถิติต่างๆกันไปละคราวนี้เนี่ยเรามาดูกันบ้างว่าทำไมถึงต้องทำการตลาดผ่าน Facebook ก็ผมมีเหตุผลดีๆเนี่ย4ข้อ1นะครับ Facebook เนี่ยเข้าถึงผู้คนได้ง่ายและเข้าถึงผู้คนได้จำนวนมาก มันก็ง่ายจริงๆไงครับทุกวันนี้เนี่ยเราเล่น Facebook เราก็ทำการตลาดกันอยู่ตลอดเวลาแต่แค่เราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งสิ่งที่เราสื่อลงไปใน Facebook เนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราโพสต์ได้ฟรีๆเลยโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับแล้วเราก็สามารถสร้างแบรนด์ได้จาก Facebook โดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์เลย นะครับ2ก็คือ Facebook เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายถ้ามันใช้ไม่ง่ายเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคนคงไม่ใช้เป็นพันๆล้านคน นะครับผมชอบคำพูดหนึ่งนะครับของ Google Google บอกว่าไม่ว่าคุณจะคิดสินค้าหรือบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสินค้าหรือบริการนั้นจะต้อง ทำให้คนที่โง่ที่สุดในโลกเนี่ยก็ใช้สินค้านั้นได้ คุณเคยเห็นเว็บ Google ใช่ไหมครับเว็บ Google ก็จะมีแค่ช่องสี่เหลี่ยมๆหนึ่งช่องเอาไว้ให้คนพิมพ์ข้อความเท่านั้นเองซึ่งเขาบอกได้เลยว่าต่อให้คนที่โง่ที่สุดในโลกก็รู้ว่า Google ใช้งานยังไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคีย์สำคัญนะครับของการ ทำสินค้าหรือการขายสินค้าหรือการทำการตลาดคือมันต้องง่ายและเข้าถึงได้สะดวกนั่นเอง3นะครับ Facebook สามารถช่วยเราสร้างแบรนด์ได้แบบฟรีๆนะครับอันนี้พูดไปแล้วนะครับเรื่องของการสร้าง branding การโพสต์การโปรโมตต่างๆ4นะครับ Facebook ช่วยเราสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ง่ายเรื่องนี้ก็ง่ายจริงๆนะครับมันง่ายมากๆเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับมาพูดถึงเรื่องของช่องทางการทำการตลาดเป็น Facebook แบบเกริ่นกันก่อนบ้างซึ่งเดี๋ยวเราจะแยกเป็นวิดีโอ นะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอภาคปฏิบัติเป็น EP 2 EP 3 ออกมาว่าในแต่ละการทำการตลาดเนี่ยมันทำยังไงมันกดปุ่มไหนมันทำยังไงเราจะจับมือทำกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย EP นี้เราจะมาเรียนเรื่องทฤษฎีกันก่อนเพื่อให้คนที่ไม่เคยรู้จัก Facebook เลยเนี่ยมาปรับพื้นฐานก่อนว่า Facebook มันดียังไงมีช่องทางไหนบ้างควรทำไมถึงควรจะต้องมาทำการตลาดบน Facebook 1นะครับคือ Facebook Timeline อันนี้ก็เป็นช่องทางที่เราทำการตลาดกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้ตัวการที่เราโพสต์รูปภาพโพสต์ข้อความโพสต์ข้อคิดคำคมหรือโพสต์ด่าชาวบ้านแชร์เรื่องชาวบ้านนี่ก็คือการทำการตลาดครับทั้งสิ้นเลย2ครับคือ Facebook Fanpage อันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่เริ่มทำธุรกิจขายของละเรื่องของการลงโฆษณาเรื่องของการทำเพจเรื่องของการทำรูป cover รูปโปรไฟล์เรื่องการโพสต์ตั้งเวลาโพสต์เทคนิคการตั้งค่าต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันแบบเจาะลึกเลยเรื่องของแฟนเพจ 3นะครับคือเรื่องของ Facebook Live อันนี้ก็ต้องบอกว่ามาใหม่ล่าสุดเลย Facebook Live เนี่ยผมบอกได้เลยมันเป็นการปฏิวัติวงการขายสินค้าออนไลน์ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมอ่ะช่วงเย็นๆช่วงดึกอ่ะโหเดี๋ยวนี้มีคนเอาของเนี่ยมา Facebook Live ขายกันแบบสดๆเลยผมเองยังตกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เหรอเมื่อก่อนเราจะต้องไปขายผ่านเว็บไซต์ไปขายอะไรเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับเดี๋ยวนี้คนมาไลฟ์สดขายของกันโดยตรงและลูกค้าก็ได้เห็นของจริงๆก่อนที่จะซื้อด้วยมีการรีวิวมีการหยิบจับมีอะไรให้เห็นของจริงเลยนะครับได้เห็นหน้าคนขายเกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นอันนี้คือข้อดีของ Facebook Live ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Facebook Live ก็ทำให้สังคมยุคโซเชียลเนี่ยมันเข้าสู่เรื่องของ 4.0 แล้วและสุดท้ายนะครับคือ Facebook Group กลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งกลุ่มตัวแทนการโพสต์ตามกลุ่มโปรโมตต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับเรื่องของการทำการตลาดผ่าน Facebook Group Facebook Group ก็คือ สภากาแฟชั้นดีแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็จบไปแล้วสำหรับในส่วนของ EP 1 EP 1 ก็เนื้อหาประมาณนี้อาจจะน้ำเยอะไปหน่อยเพราะว่าบางคนบอกเฮ้ยขอแบบเอาเนื้อเนื้อเลยได้ไหมผมก็ต้องย้ำคำเดิมนะครับว่าถ้าคิดว่าอยากจะดูเนื้อเนื้อจริงอ่ะผมบอกตรงว่าให้ปิดวิดีโอนี้แล้วรอวิดีโอถัดๆไปที่เป็นภาคปฏิบัติละกันแต่ที่ผมจะต้องปูพื้นก่อนเพราะอะไรเพราะบางคนพื้นฐานมาไม่เท่ากันทำไมผมต้องเอาเรื่องพวกนี้มาสอนใจจริงๆผมก็อยากจะไปลงมือปฏิบัติเลยแต่ผมก็กลัวว่าถ้าสอนปฏิบัติไปแล้วไอ้คนที่ไม่มีพื้นเลยแล้วเขาจะงงไหมฮะโอ้โหงงเป็นไก่ตาแตกเลยไม่รู้ทำยังไงนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องช่องทางการติดตามผมบ้างสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากติดตามผมอยาก follow ผมอยากให้เนื้อหาดีๆจากผมก็มีอยู่ด้วยกัน5ช่องทางครับ1คือ Facebook Nattawut Puphet ภาษาอังกฤษ2คือ Fanpage Nattawut Puphet 3ก็คือเบอร์โทร4ก็คือ Line แอดของผมนะครับตามนี้เลยแล้วก็5คือฝากกด Subscribe Channel YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับเนื้อหาดีๆยังมีเยอะเลยเพราะผมจะทำเนื้อหาแบบเนี้ยออกมาสอนแบบฟรีๆไม่คิดเงินผมมีความรู้สึกว่าทำไมเพื่อนๆจะต้องไปเสียเงินเรียนคอร์ส1 3,000 5,000 เป็นหมื่นเนี้ยเรียนไปแล้วเนี่ยพื้นฐานสอนไม่ได้ต่างจากที่ผมสอนเลยนะครับและอย่างคือเรียนไปแล้วบางคนไม่เข้าใจด้วยซ้ำนะครับผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจะไปเสียเงินทำไมอ่ะในเมื่อเรามีความรู้ตรงนี้เราก็เลยมาสอนฟรีดีกว่าเพราะฉะนั้นผมต้องการแค่คำว่าขอบคุณ แค่คำว่าขอบคุณเองครับเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอก็ได้นะครับหรือแชร์วิดีโอนี้ออกไปเพื่อให้คนอื่นๆเขาได้สิ่งดีๆจากผมก็ได้นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกับผมใหม่ได้ในวิดีโอ EP ถัดไปครับว่าผมจะมาสอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ Facebook ครับสวัสดีครับ